วันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม ความงามที่เป็นนิรันดร์ คือความงามที่แววตาอ่อนโยน รอยยิ้มเบิกบานสดใส และหัวใจที่ปิติสุข เปี่ยมปิ่ม อิ่มเอม ตลอดวินาที ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีแต่ให้ผู้อื่นได้รับเสียงหัวเราะ รื่นเริง บันเทิงใจ สิ่งนี้แหละคือสิ่งล้ำค่ามหัศจรรย์ ประเมินค่ามิได้ เป็นรอยยิ้มแววตาที่ส่องประกาย แก้วตาสวรรค์ที่ได้รับอย่างไร้ขีดจำกัด จิตสั่งได้ ชนะใจตนเองล้วนๆ ชนะครอบจักรวาล จิตเหนือกาลเวลา ดั่งลูกแก้วสารพัดนึก เสกเนรมิตไวกว่าแสง ให้ทุกท่านฟังย้ำๆซ้ำๆ สองถึงสาม ครั้ง เป็นการสั่งจิตผลิตสมองทองคำยามเช้า ไม่ว่าสิ่งใดที่ทุกท่านมี ทุกท่านคือสิ่งที่มหัศจรรย์ ที่มีพรสวรรค์ที่ประเสริฐที่สุด ที่ได้สร้างทำสิ่งดีๆ คิดถึงแต่สิ่งดีๆ ได้ลงมือทำสิ่งดีๆ ให้แก่ชีวิตที่ประเสริฐสูงส่ง สร้างทานบารมี แล้วขุมคลัง พลังงานดีๆ ส่งถึงกาลเวลา ผลดีล้นใจเหลือเฟือ ทุกๆสรรพสิ่ง กลับคืนมหาศาล มาดูแลรักษาตัวเรา เพิ่มพูน ทวีคูณ นำพาชีวิตของเรา ให้ได้พบเจอแต่สิ่งดีๆ ดั่งใจไวแสง เมื่อไหร่ที่เติมเชื้อความเชื่อ มั่นคง ยืนหยัดในเป้าหมายคมกริบ ยืนยันในการทำความดี ให้ลึกสุดใจ ส่งให้ไร้เงื่อนไข สิ่งดีๆนั้นส่งบุญมาคุ้มครองรักษา มาเป็นเกาะแก้ว เกาะสวรรค์ มาคุ้มป้องกันได้รับแต่เรื่องดีๆ มีสติปัญญาบารมี แก้ไขทุกสิ่ง มองปัญหาให้เป็นสติปัญญารับคม สมองก้อนทองคำ วาจาสิทธิ์ได้รับคุณงามความดี เป็นเกราะคุ้มภัย เป็นที่อาศัย แห่งจิตสูงส่ง ให้พบเจอผู้มีจิตเมตตาจัดสรร มีผู้คนรักเอ็นดู กรุณาค้ำจุนเจือ แม้ยามต้องลำบาก ตกทุกข์ทนก็มักมีคนมาหยิบยื่น ให้ความช่วยเหลือสนับสนุนให้ตลอดกาล ความดีนั้นมันอาจทำยากหากแพ้ใจตนเอง ทำดีอาจเห็นผลช้า ไม่ทันได้ดั่งใจ แต่ถ้าตัดสินใจทำดีให้สุดแรงเกิด แล้วทุกๆสรรพสิ่งนั้นย่อมได้กับตัวตนเอง กับสิ่งที่เราปรารถนาให้เกิดขึ้น หาใช่คนอื่นหรือไม่ที่จะได้รับผลดี ผลความร่ำรวยมั่งคั่งเหลือเฟือ ผลความรักที่มหาศาลยิ่งใหญ่ ผู้ที่ทำความดี คือผู้ที่คู่ควรเหมาะสม ขอบคุณ ขอบคุณความมหัศจรรย์ ปลาบปลื้มปิติล้นหัวใจ สาธุ